โอเคมาครับรถธรรมดาเลขที่202จากพิษณุโลก ไปทางกรุงเทพหัวลำโพงครับสวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน AlSthom หมายเลข4152ครับมาจับขบวนนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบางมูลนากลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย ขบวนรถที่จอดเทียบชัยหนึ่งเป็นขบวนธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่
ไอ้แฮม
ว่า
ไอ้202 ล่าช้าเมื่อวานน่ะช้า
202นำส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง
เออ
200กว่า
มัน
พิษณุโลก
เลย
เกิดจากอะไรอ่ะ
ปลายทางสถานีกรุงเทพ
ฮะ
มันเกิดจากอะไรอ่ะ
หัวจ่าเสียไม่มี
ผู้โดยสารที่มีตัวโดยสารที่มาได้โปรดนำ
มันมี
ไม่เสียที่ไม่มีโอ้โห
สิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
แล้วทำไงอะ
LGK 4040คุณปู่เนี่ย
อ๋อ
หัวจ่าเสีย
จากที่ไหน
ฮะ
เอาจากที่ไหนไปอ่ะ
ที่ปากน้ำโพเนี่ย
อ๋อโหเสียเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เมื่อวานไง
ไป ไป แล้วมันไปถึงนู่นกี่โมงอ่ะ
6 โมงเย็น
6 โมงเย็น
6 โมงเย็น เราเสียเวลาเยอะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบางมูลนากแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
ตายเลย
วังกลางชุมแสงคลอง
แล้วคันนี้ตามเวลาไหม
ตามเวลา
ประคบทับกิ่งบึงบอระเพ็ดและ
คันนี้ตามเวลาเลยใช่ไหม
ตาม
โอเคถึงกรุงเทพตามเวลาเลย
สถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ตามเวลาเลย ปลอดภัยนะ
ปลอดภัยครับโอ้ขอบคุณมาก
โอเคแล้วครับ โอเคท้ายดีครับ